รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่ประโยชน์สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งเป็นสิทธิที่ผู้ประกันตนควรรู้ควรทราบ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การแก้ไขกฎหมายประกันสังคมขยายอายุการรับสิทธิ์เดิมอายุ ห้าสิบห้า ปีขยายไปเป็น หกสิบ ปี ผลดีผลกระทบผลเสียอย่างไรบ้าง ผู้ประกันตนกลุ่มไหนได้รับผลประโยชน์ สำหรับการแก้ไขกฎหมายใหม่ฉบับปรับปรุงที่มีการพิจารณา อนุมัติเห็นชอบตามหลักการจากที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ สิบ พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทำให้ผู้ประกันตน ให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับประเด็นการขยายการรับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคม จากอายุ ห้าสิบห้า ปีไปเป็น หกสิบ ปี เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ซึ่งการขยายสิทธิประโยชน์ประกันสังคมในครั้งนี้ บางคนเข้าใจว่า จะมีการขยายการรับเงินกรณีชราภาพจากสำนักงานประกันสังคมที่กำหนด การรับเงินชราภาพจากสำนักงานประกันสังคม เมื่อผู้ประกันตนไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้ว สิ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนแล้ว เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในปัจจุบัน ที่ผู้ประกันตนรอให้มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ เพื่อจะขอทำเรื่องขอรับเงินกรณีชราภาพบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ หากส่งเงินสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด หรือ รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่มีการส่งเงินสมทบ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดขึ้นไป ให้ผู้ประกันตนหลายคนมีสิทธิ์รับเงินชราภาพเมื่อมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือขยายจากอายุ ห้าสิบห้า ปีให้ไปรับเงินชราภาพอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ประกันสังคมยังไม่มีการขยายอายุการรับเงินชราภาพจากอายุ ห้าสิบห้า ปีไปเป็น หกสิบ ปีกันนะครับ ย้ำ นะครับกฎหมายประกันสังคมฉบับนี้ ไม่มีการขยายอายุการรับเงินกรณีชราภาพให้กับผู้ประกันตนรับเงินอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์กันนะครับ ซึ่งสำหรับกฎหมายฉบับนี้ที่มีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ ให้มีการขยายการรับเงินกรณีว่างงานซึ่งเดิมอายุ ห้าสิบห้า ปี ถือว่าเลยกำหนดได้รับเงินกรณีว่างงานหรือพ้นกำหนดอายุ ห้าสิบห้า ปี ทางสำนักงานประกันสังคมให้ผู้ประกันตน ได้รับเงินกรณีชราภาพไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงานดังกล่าว เพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตน ปัจจุบันที่ยังคงเป็นผู้ประกันตนอยู่ยังมีการส่งเงินสมทบตามกฎหมายประกันสังคมอยู่ เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆเดือน ที่มีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี ให้ได้รับเงินกรณีว่างงานไม่ว่าจะเป็นเงินกรณีลาออกเอง เงินว่างงานกรณีถูกเลิกจ้าง ไปจนถึงอายุ หกสิบ ปีให้ผู้ประกันตนได้รับเงินว่างงานหรือขยาย ไปจนถึงอายุ หกสิบ ปีซึ่งสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนที่ได้รับประโยชน์ในครั้งนี้ ก็คงเป็นกลุ่ม ผู้ประกันตนที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปี ห้าสิบหก ปี ห้าสิบเจ็ด ปี ห้าสิบแปด ปี และ ห้าสิบเก้า ปี หกสิบ ปี ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆซึ่งถือว่าเป็นข้อดีไม่มีข้อเสียแต่อย่างใด สรุปแล้วการขยายอายุการรับสิทธิประกันสังคมเป็นการขยายอายุให้กับผู้ประกันตนรับเงินว่างงานกันนะครับไม่ใช่เป็นการขยายอายุให้กับผู้ประกันตนรับเงินกรณีชราภาพออกไปเป็น หกสิบ ปีกันนะครับ เน้นนะครับ พระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับแก้ไขปรับปรุงฉบับนี้ ขยายอายุ สำหรับกรณีการรับเงินกรณีว่างงานจากเดิม ห้าสิบห้า ปีไปเป็น หกสิบ ปีกันนะครับ หวังว่าน่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยนะครับและที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่ง มุมขวาล่าง อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้เลยขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีครับ